Momotaro Jeans Re-Brand ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง จากอีเวนท์ที่ผ่านมานะครับผมสามารถสรุปเนื้อหาได้ดังนี้นะครับ ข้อแรกเนี่ยนะครับโลโก้ของตัวแบรนด์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับเริ่มจากการไม่ใช้ตัวโลโก้ Peace Boy แล้วนะครับแต่เปลี่ยนโลโก้ใหม่ให้ abstract มากขึ้นนะครับตัวภาพรวมของเขาเนี่ยจะเป็นดอก indigo นะครับแล้วก็มองลึกเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวของ Momotaro นะครับแล้วมองลึกเข้าไปอีกเราจะเห็นเป็นผลลูกท้อนะครับซึ่งโลโก้ตัวนี้มีความ modern มากๆ อย่างที่สองนะครับเอกลักษณ์ของตัว Momotaro เนี่ยเขายังบอกว่ายังคงเดิมนะครับเขายังยึดมั่นในปรัชญาของโทคุโนะบลูโทคุโนะบลูเนี่ยนะครับคือสีน้ำเงินที่เป็นสีเอกลักษณ์เฉพาะของ Momotaro นะครับเกิดจากการใส่ใจตั้งแต่การทอนะครับแล้วก็การย้อมครามย้อมหลาย ๆ ครั้งนะครับแล้วก็รายละเอียดในการตัดเย็บและก็เลือกวัสดุต่างๆนะครับและโทคุโนะบลูเนี่ยนะครับยังคงเป็นเครื่องบันทึกชีวิตของคนที่ใส่ยีนนะครับยีนเนี่ยก็จะสวยตามที่เราใส่นะครับแล้วเราก็จะเห็น fade เนี่ยไปตามอายุการใช้งานของเรานะครับอย่างที่สามนะครับตัวลักษณะรายการผลิตของ Momotaro เนี่ยถูกแบ่งใหม่เป็น สาม รายการผลิตนะครับประกอบไปด้วย Standard Classic แล้วก็ Exclusive นะครับ Standard เนี่ยจะเป็นรูปแบบใหม่เลยที่มีความ modern มากขึ้นนะครับแต่ส่วน Classic เนี่ยเขายังคงแถบเดิมของ Momotaro ไว้นะครับสองแถบแต่ว่า dimension ของแถบเขาเนี่ยจะเล็กลงมานิดหนึ่งนะครับตัวนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Momotaro เดิมเอาไว้ แต่โลโก้ก็เป็นโลโก้ใหม่นะส่วน Exclusive เนี่ยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นรายการผลิต top สุดที่เขาได้ทดลองนะครับเอาเนื้อผ้าใหม่ๆมาใช้นะครับอย่างเช่นยีนที่เป็นผ้าฝ้ายนะครับผสมกับผ้าแคชเมียร์นะครับหรือยีนที่เป็นผ้าฝ้ายผสมกับผ้าไหมนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามีราคาสูงแต่ก็น่าสนใจมากๆนะและสุดท้ายนะครับรูปทรงที่เปลี่ยนไปนะครับตัวทรงของทาง Momotaro รุ่นใหม่เนี่ยเขาตั้งรหัสใหม่และคิดใหม่หมดนะครับแต่ก็ยังมีการอ้างอิงจากรหัสเดิมๆบ้างนะครับอย่างเช่นทรง สามร้อย Slim เนี่ยนะครับจะมาจากทรง ศูนย์สามศูนย์หก นะครับทรง สองร้อย Taper เนี่ยจะมาจากทรง ศูนย์สองศูนย์ห้า ทรง หนึ่งร้อย Straight นะครับจะมาจากทรง ศูนย์เก้าศูนย์หก นะครับส่วนทรง สี่ร้อย Wide เนี่ยนะครับจะเป็นทรงที่ใหญ่ขึ้นจากทรง ศูนย์เก้าศูนย์หก ในงานเนี่ยนะครับผมก็ได้สนุกสนานกับการสอบถามนะครับแล้วก็ คิว แอนด์ เอ นะคำถามที่น่าสนใจที่สุดของผมนะคือผมถามว่าทาง Momotaro Jeans เนี่ยเปลี่ยนแบรนด์ใหม่นะครับตามกระแสของแฟชั่นณปัจจุบันหรือเปล่านะครับคำตอบของทางแบรนด์ตอบมาได้ประทับใจผมมากๆนะครับคือทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าทาง Momotaro Jeans เองเนี่ยเขายังยึดมั่นนะครับในปรัชญาเดิม แต่เขาอยากจะกระจายเจตนารมณ์และความคิดของเขาเนี่ยให้กับกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ แล้วก็คนรุ่นใหม่ได้รู้จักนะครับนอกจากคนที่เป็นแฟนคลับหรือ big fan เนี่ยเขาอยากให้คน Gen Z นะครับหรือ Gen ในอนาคตเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ยังคงเข้าใจในปรัชญาของ Momotaro อยู่ ซึ่งเป็นคำตอบที่ผมประทับใจมากๆนะครับส่วนร้านค้านะครับของ Momotaro ที่เกียวโตเนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นร้านค้าที่มีความสวยงามมากๆนะผมก็ถามว่าเขาจะมีการ rebrand นะครับแล้วก็มีการ renovate ร้านใหม่ไหมเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามีแน่นอนนะครับสำหรับสำนักงานใหญ่ในโอกายาม่าเนี่ยนะครับรับรองว่าเขาจะมีการปรับปรุงนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
Eakko.